อืมอันนี้น่าจะเป็นแบบโอ้ นั่น
อะไรอะไร
ในคนอยู่บนตู้ อย่านะ
อะไร
ตู้ของนายนะฉันขอนะ เร็ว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 
เหี้ย
สวัสดีครับ นี่เป็นเกมที่ไม่มีหน้าเมนูมาก่อนเลยนะครับ เข้ามาแล้วเล่นเลย
แล้วคนร้ายตัวจริงก็คือ
เออ
ไม่ใช่เยอะ
เออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะฮะ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ดีเจ อ๋ออ๋อมันกลับมาได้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 
ว่า
มันเดินมันเดินออกไปได้ <laughs> ไม่หลอนละ
ไปตรงนี้ไง
ไม่ไม่หลอนแล้วไม่หลอนละโฟสดูนะ เหมือนเหมือนในมีมอะ
คนร้ายตัวจริงก็คืออ้าว
แวว
เสียงเสียงเพลงหาย
ไปไปกู
เออเพลงเพลง มโหรี
เอ
มโหรีไม่ไปเล่นเพลงอะ มม
เอ๊ะ
เสียง
ตัวนี้มันตกใครนะ
เฮ้ยเอาลงมาเหรอ
เออรอด้วย
ลบไปตอนลบไปตอนที่มีเทนที่ห้า
รอตากล้องด้วย รอตากล้องด้วยไอ้เหี้ย
พิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์
เรามาสืบคดีเราต้องมาตามหาคน
เออ อ้าวล็อก
โอ้ดีเจ
โอ้
ดูดูดิดูดูโฟสสิโฟสเขาเป็นอะไรไม่รู้อะ ฮะ โฟสเขาหายไปแล้ว
อ่ะ อ่ะเอาหายไปหมดเลยทุกคนหายหมด
ดีเจ
อ่ะ เดี๋ยว
ง่วง โอ้ย
อยู่ไหนกัน เฮ้ยนายยังอยู่เหรอ
อ๋อเวท teleport
เป็นเป็นสนุนของไคจูไปแล้วเว้ย
เฮ้ย หรือหรือว่าเราต้องตามพวกเข้าไป ไม่นะ ทำยังไงดีไอเทนหยิบขวานได้ไหม ไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
เราเรา เราต้องไปใช่ไหม โอเค
อุ้ย ถูกใจเฮียอะไรวะ
เพื่อน เราเรามาแล้ว
ง่วงง่วงนิดหน่อยนะง่วงนิดหน่อย
โอ้ทำไมมืดจัง
อ๋อต้องเข้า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 ไปในวงนั้นนะเข้าไปใน
โอ้มาแล้ว โอ้โห เราเราถูกเชิญมา ทำไมโมนาลิซาในปากเบี้ยวจังวะ
อืม
เราเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
รู้สึกยังไงล่ะ
โอ้โหประตู โอ้โห
พิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์ เฮ้ย
รอรอด้วยสิ
อะไรวะนั่นน่ะ
โอ้
โลกมันกลับตาลปัตร
โอ้
เราเราเราเป็นผี
เอาปีเตอร์พาร์เกอร์ไปทำอีกตรงนั้นน่ะ
โอ้กระกระโดดได้
โอ้กูต้องตัวตัว
โอ้โหโอ้ทำไมทำไม gravity กระโดดมัน วืบ วืบ
อ่ามืดจอมืด
วืบ วืบทำไมกูกระโดดไปไม่ได้
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ดีเจทำไมกูกระโดดไป
เฮลเฮลมี
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
มีคนโดนบูชายัญ
เดี๋ยวนะเออ
มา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 โอเคมาโอ้โหสีมีติดสีดำ เดินออกไปไม่ได้ด้วย
รอก่อนมันรอก่อนง่วง
หมายความว่ายังไงกูเดินมาก่อนแล้วดีเจวับไปก่อนกูวะ
กูก็ไม่รู้สิ
เออ
อืดอ่ะ
เฮ้ยโอ้
ทำไมทำไมกูวับไปไม่ได้อะ
แต่เด่นเขาฟื้นแล้ว
ทำไมกูวับไปไม่ได้
เฮ้ยปีนปีนได้ดิต้องปีนได้
ลองเดินเดินชนใหม่ชนใหม่ที่ชนเดินเดินแล้วชนใหม่
เฮ้ยเฮ้ย พีเจพีเจ
เอ้ย ทำไมเข้าไปไม่ได้อะอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเดินเดินชนกำลังรอรอก่อนรอก่อนดิ เด่นเขาฟื้นแล้วเว้ย
เขาเพื่อนแล้ว
ไหน โอ้ ชายคนนี้เขา ไอ้โฟนแม่ง โฟนแม่งโคตรโคตรอะไรเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเหมือนไก่ไก่เหมือนไก่ย่างห้าดาวไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดูมึงดูท่าเขาดี
ดีครับ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยไก่ย่าง
ไก่ย่างห้าดาว
ไอ้เหี้ยเรามาสืบคดีนะเราเราไม่ได้มา
หิวก็แค่ผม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 ก็แค่หิวอะครับ
เอ่อทางไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูเดินมั่ว
ทำไมมันมันเป็นเขาวงกตอะ แย่แล้วเว้ย เราหลง มัน เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีนาย
แต่กูก็เห็นแบบผีที่น่าสนใจอันหนึ่งด้วยนะ
นี่แหละเฮ้ยมันขยับได้ฟุต ดีเจดีเจ
ใช่
อะไรอะไร
บางตัวขยับได้นั่นไงเห็นด้านหน้าไหม
คลิป ไหนเราหันไปทางอีกทางดูเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กูเห็นละโอ้
อุ้ยเชี่ยตายจริงไอสัตว์ เอลบีเอลบีใครมารับกูที
อยู่ไหน
กูกลัว
โอ้มันมีตัวหนึ่งที่มันถือมีด ไม่ได้แอมครับ อืม
อยู่ไหนอยู่ไหนเออยู่ไหน
อ๋อห้ามมองมันอ๋ออยู่ในเนี้ย
ห้ามมองมันเหรอ
เออห้ามมองมัน เอ้ยไม่ใช่นี่เออมองมันมองมันไม่ใช่ไม่ใช่ห้าม
กลัวมันน่าจะเบิด เอส ซี พี นะ
เอ้า
มองมันมองมัน มันมันจะอยู่เฉย
teleport fail
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมองตามกู
เอากู teleport ไม่ได้ไอเทน
teleport
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน ยังไม่รู้เลยเพื่อน
กูกูมาถึงกูมาถึงประตูแล้วว่ะแต่มัน teleport ไม่ได้
จนกว่าคนจะครบหรอ
มันมันเขียนมันขึ้นว่า teleport fail อะ
เออเออเออผีมันมองกูผีมันมองกู
ดีเจอยู่ไหนเพื่อน
กูกูอยู่ตรงนี้เลยตรงประตูอ่ะ
ประตูไหนเพื่อน
สุดกำแพงเลย
ประตูตรงกำแพงไหนวะ ตรงเริ่มต้นปะ
มันจะ ไม่ตรงไปเรื่อยแล้วมันจะมีกำแพงแล้วก็มีประตูอยู่อ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเกือบไอ้สัตว์เด้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอ๊ะ
ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
ไม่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 น่า teleport fail อ่ะโค้ด
แต่เมื่อกี้เขาเขาเขาตาย
อ๋อ
เขาเขาตายเขาตายเขาตาย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเขียนโค้ดเอ้ย
น่ามันน่าจะแบบ มันน่าจะแบบว่าอะไรวะ
อ๋อกด F เพื่อเปิดไฟฉายอ๋อ นี่นี่ ศพเรา
ตัวนี้เหรอ
ใครเปิดประตูอะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตรงไหนอะบอกหน่อย
นี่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 มันมองกูอยู่ ได้ยินเสียงไหม ระวังนะระวังนะต้องมองไว้ตัวไหนมันหันต่อมองตามเรา
ชิดกำแพงแล้วอะ ไปเจอแล้ว มาแล้ว มาแล้วดีเจ ดีเจ
มายังมายังมา โอเคมาแล้ว
ทำไม teleport fail อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาให้หมด
อะไร teleport fail
แสดงว่าจบแล้ว
ไม่ได้ เป็นไม่ได้
ไม่ไม่เขาเขาเขาเพิ่งเข้ามาไงวอดเข้ามา
ปิด ควย มันน่าจะมันน่าจะจบแล้วแหละ
ไม่จริงๆถ้าเราเข้าไปแล้วมันก็ teleport fail ไปเลยอะ น่าจะเป็นความพลาดของคนเขียนมั้งคนเขียนโค้ดหรือไม่ก็จบไปแล้ว
กูว่าอะไรเป็นความตั้งใจมาก
เออ teleport fail อ่ะ
อืม
อ้าวดีดีเจอ่ะ
โกด reset ตัวเองไงเราก็ออกแล้ว เออ
สืบเรามาสืบคดีหรือว่าเรามาหา puzzle อีกแล้ว
ไม่ไม่มีแค่
มากินไก่ย่าง
มัน teleport fail แค่นั้นแหละ
ผม ผมอยู่คนเดียว ผมกลัว แล้วก็มีคนออกไปจาก Discord ก็คือดีเจนั่นเอง อ่า
แน่นอนเลย
อ่าแล้ว ตอนนี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับ สำหรับเกมไม่รู้อะไรนะ เป็นไงบ้าง ผมว่าผมหวังว่าทุกคนจะงงแล้วก็ ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไปเกี่ยวกับคนที่ถูกสังเวยแล้วก็ไปอยู่ใน ไอ้มิติอะไรสักอย่างนี่แหละครับคุณโฟร์แนะนำมาครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้
โอเคครับ ชอบกดใช่ไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ